สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะเด็กนักเรียน เอาละวันนี้นะครูจะมาสอนเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ดวงดาวบนท้องฟ้าอืมเรื่องที่ไกลโพ้น เกี่ยวกับดาวเออ ดวงดาวนี่เป็นเรื่องดาราศาสตร์นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะเปิดหน้าที่แปดกันก่อน เอาเอาอย่างนี้ครูจะถามก่อน เด็กชายจมองเธอรู้จักดาวอะไรบ้างมีดาวอะไรบ้างมีดาวมยุรี ดาวใจไพจิตร ดาวคมินดาวมยุรี ไม่ใช่ดาวแบบนั้นค่ะดาวบนท้องฟ้าเด็กนักเรียนดาวบนท้องฟ้าดาวบ้านดอน ดาวบ้านดอนโอ้ กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนจะบ้าตาย คือเรื่องดวงดาวเรื่องดาราศาสตร์ไม่ใช่ดาวนักร้องไม่ใช่ดาวตลกไม่ใช่ดาวอะไรพวกนั้นอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ไม่ไม่สอนเรื่องดาวแล้วไม่สอนเรื่องดาวแล้ว อ่ะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องอื่นเรื่องคำพังเพย วัวหายวัวหาย ให้แจ้งตำรวจครับคุณครู แจ้งตำรวจวัวหายให้ล้อมคอก เอาวัวหายมันก็ต้องแจ้งตำรวจสิครับคุณครูถ้าวัวหายไปล้อมคอกจะล้อมทำไมอะครับมันหายไปแล้ว มันก็ไม่ได้คืนมาไม่ใช่หรอครับคุณครูถ้าเราไปแจ้งตำรวจเนี่ยบางทีตำรวจจะไปเอาให้เราทันถ้าไปล้อมคอกอยู่เราก็ไม่ได้วัวกลับสิครับคุณครู เถียงครูทำไมเนี่ย น้ำขึ้น น้ำขึ้นเราก็ต้องรีบพาทีวีตู้เย็นไปไว้ที่ที่มันสูงนะครับคุณครูถ้าเราไว้ที่ที่เดิมไว้ที่ต่ำน้ำมันก็ท่วมทีวีมันก็พังตู้เย็นมันก็พัง จะรีบตักทำไมอะครับคุณครูต้องเอาพาพาทีวีกับตู้เย็นวิ่งไปก่อนน้ำขึ้นให้รีบตัก นะ ไม่ใช่ขนทีวีตู้เย็นน้ำขึ้นเราต้องรีบตักคือว่าโอกาสมันมาแล้วเราก็รีบตักตวงเอาไว้โอกาสมันจะมาหาเราไม่บ่อยมากมันจะมาหาเราเป็นจังหวะเป็นช่วงทำไมต้องไปตักครับคุณครู น้ำในตู้เย็นก็มีอยู่ไม่ต้องไปตัก ไม่ใช่ เข้าเมืองหลิวเจอหลิวเตอหัวค่ะคุณครู เจอหลิวเตอหัว ต้องหลิวตาตามโอ้ยเอาพักเที่ยงพักเที่ยงไปกินข้าวกันก่อนเลยไป ครูปวดหัวมากเลย เอ้า